ถ้าน้องอั้มจัดฟันจะเป็นยังไงคะทุกคนต้องบอกก่อนว่าที่บ้านนะไม่มีใครฟันสวยเลยไม่รู้ว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่านะทุกคนเองก็เป็นคนที่มีฟันซ้อนเยอะมากมาก็คือรู้สึกอ่อมๆเหมือนไม่มีแรงเลยอย่างเงี้ยก็เลยมาชงชาเย็นกินสักหนึ่งแก้วชาไปหนึ่งแก้วก็รู้สึกแบบฮึบขึ้นมาเลยเด็กๆมีนัดที่คลินิกทำฟันคือแม่เมย์ลืมกดอัดตอนลงมอยใช้เป็นมอยเคียโนซองฟ้านะตอนกลางคืนจะลงเป็นแอคต้ามอยซองน้ำเงินค่ะทุกคนอย่าลืมทากันแดดกันด้วยนะคะน่าจะได้ขาวๆใสๆซองที่เมย์ใช้วันนี้ก็คือหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยนะคะหาซื้อง่ายมากแรกแม่ลูกก็คือใส่แดงกันทั้งคู่เลยค่ะน้องอ้ำนางก็ไปเปลี่ยนชุดบอกเขาอยากใส่ชุดนี้เออมันน่ารักดีแต่มันไม่ได้มาเปลี่ยนยางประมาณเกือบสองเดือนได้แล้วนะทุกรอบที่แล้วเราไม่ว่างและคิวก็ค่อนข้างเยอะก็คือเลือกสียางฟันก่อนเลยค่ะเดือนนี้เขาก็เลือกมาเป็นสีน้องอ้ำมานางมี
ค่ะ แม่เมย์ นี่ตื่น รู้สึก แก้ว นี้เด็ก คน นี่เมย์ ค่ะ วันก็ ครีม วัน ค่ะ ดี คน เยอะ เขียว
plan จะจัดฟันนะคะทุกคนแต่ว่าต้องรอคิวพบกับคุณหมอก่อนที่พี่แตมเขาเข้าไปเปลี่ยนยางฟันทุกคนเขาฝากกระเป๋าไม่มีว่าพกอะไรทำไมกระเป๋าหนักขนาดนี้ดูก็คือ
และระหว่าง มาก พอเปิด
power bank ค่ะทุกคน power bank หลายอันมากรอบนี้พี่แตมทำเหล็กหลุดไปสามตัวทุกคนหมดไปเลยประมาณสามยกได้นี่คือจ่ายของพี่แตมคนเดียวอะสามบางทีเขาเคี้ยวอะไรแข็งๆแล้วเขาไม่ระวังมันก็หลุดไงทุกคนแล้วเราก็ต้องมาเสียเงินเพิ่มแม่เมย์ก็ไม่ได้เข้าครัวนะคะก็เลยหาอะไรทานก่อนเข้าบ้านกันเลยค่ะ
รอบ แม่เมย์ก็ ไอ พัน เหล็ก วันนี้